คลิปนี้มาชวนปลูกโหระพาในกระถางด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปลูกง่ายต้นโตเร็วมากค่ะ มาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะ คลิปนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์โหระพาของเจียไตค่ะ สามารถสั่งซื้อในลิงก์ตรงข้อความใต้คลิปนี้ได้ค่ะ อันดับแรกเรามาเริ่มเพาะเมล็ดกันก่อนค่ะ การปลูกครั้งนี้เราใช้กระถางขนาด สิบ นิ้วค่ะ เราจะรองก้นกระถางด้วยใบไม้หมักก่อนนะคะ สำหรับดินปลูกเราใช้ดินถุง ผสมใบก้ามปูหมักค่ะ ดินถุงสามารถสั่งซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ให้เลือกใช้ดินที่ผสมใบก้ามปูหมักนะคะ ตักดินใส่จนเต็มขอบกระถาง แล้วก็ใช้มือเกลี่ยดินให้เรียบค่ะ เทเมล็ดใส่ในจานรอง แล้วก็นำเมล็ดเนี่ยโรยบางๆให้กระจายจนเต็มกระถางค่ะ โรยเมล็ดเสร็จแล้ว ก็ใช้ขุยมะพร้าวผสมปุ๋ยมูลไส้เดือน โรยกลบเมล็ดอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะ เราจะคลุมสแลนไว้สามวันเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้น ช่วงนี้การดูแลเราก็จะเปิดสแลนรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ ครบสามวันเอาสแลนที่คลุมออกนะคะ จะเห็นว่าเมล็ดเริ่มงอกแล้วค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ด ยี่สิบแปด วัน ต้นโหระพาก็ขึ้นเต็มกระถางเลยค่ะ ต้นใหญ่เบียดกันแน่น เราจะถอนทิ้งก็เสียดาย เราก็เลยย้ายไปปลูกในกระถางเพิ่มขึ้น แต่เหลือต้นใหญ่ๆไว้ในกระถางเดิมนะคะ การย้ายต้นกล้า พยายามขุดให้ติดมาทั้งดินทั้งราก ระวังอย่าให้รากขาดนะคะ เราจะตัดยอดออกเพื่อลดการคายน้ำ และจะทำให้โหระพาเนี่ยแตกกิ่งข้างเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เราจะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ เสร็จแล้วก็ตักดินใส่จนเต็มกระถางเลยค่ะ ค่อยๆเอาต้นลงปลูกในกระถาง ในหนึ่งกระถางเราจะปลูกประมาณ สี่ถึงห้า ต้นค่ะ เสร็จแล้วก็กลบหน้าดินด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำรดให้ชุ่มค่ะ การดูแลเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวัน แล้วก็พ่นฮอร์โมนนมสด สามวันครั้ง แล้วก็ใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำรด ห้าถึงเจ็ด วันครั้งค่ะ ตอนนี้โหระพาอายุ สามสิบห้า วันแล้วค่ะ ต้นใหญ่ใบเขียวสวย เราก็ทยอยตัดไปทำอาหารได้แล้วค่ะ การตัดให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ พยายามอย่าใช้มือเด็ด จะทำให้ใบโหระพาเนี่ยช้ำต้นโหระพาที่เหลืออยู่ก็จะแตกกิ่งใหม่ให้เราตัดกินได้นานหลายเดือนเลยค่ะ สำหรับการปลูกโหระพาเราได้เคยปลูกมาแล้วในคลิปก่อนหน้านั้น ด้วยวิธีการปักชำกิ่งค่ะ วิธีการดูแลโหระพาด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง ก็จะใช้วิธีเดียวกันค่ะ โหระพาถือว่าเป็นผักสวนครัวประจำบ้าน เราเลยอยากแนะนำให้ทุกคนทดลองปลูกไว้ทานในครอบครัวกันค่ะ จะทำให้ทุกคนในครอบครัวของเราได้ทานผักสดสะอาดและปลอดสารพิษด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การปลูกโหระพาในกระถางด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ